อยากส่งมอบเป็นพิเศษเลยครับ
ใช่ฮะ
ผมก็คือพอตอนนี้ก็รู้สึกว่าเรามองคนใกล้ตัว
อืม
เป็นอะไรที่สำคัญกว่าเนี่ยก็จะเป็น อะไรล่ะ ไม่ก็คือ
เฮ้ย อ้าวคนใกล้ตัวเหรอเฮ้ยเฮ้ย อ้าวผมกับคุณก็ใกล้กันที่สุดแล้วนี่ตรงเนี้ย
เอาเรื่อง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 
เอ้า อาจจะพูดอะไรกับคนใกล้ตัว
อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย
อ่าก่อนก็ได้อ่าก่อนก็ได้
ก็ว้าย เล่นเลยก็นั่นแหละครับก็คนใกล้ๆตัวทั้งหลายนะก็จะเป็นเนี่ยวงนี้วงพี่ๆแล้วก็เป็นครอบครัว
ครับ อืม ครับผม
ใช่เมื่อเช้าผมตื่นมาก็พาที่บ้านกินข้าวก่อนเลย
อืม
อันดับแรกผมยังไม่อาบน้ำแปรงฟันด้วย
ขนาดนั้นเลยนะฮะโอ้โห
ไปกินข้าวที่ปั๊มเลยใกล้ๆแล้วก็
ครับ
กลับมาก็รู้สึกว่าเผื่อตอนเย็นไม่ได้ไปกลับไปอาจจะดึกแล้วเขานอนแล้วอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าไปตอนนี้ว่ะผมบรรลุตรงนี้แล้วแล้วก็ใช่เลยครับถ้ากลับไปทันก็อาจจะมีอีกสักหนึ่งรอบ
อืม อ๋อ ดินเนอร์
ใช่แล้วก็มันเริ่มมองไปที่ความสำคัญแบบคนที่เรารักจริงๆไม่ใช่แบบว่ารักแบบ
อยู่กับครอบครัว อ่ะ
ทางอีกแบบอะไรเงี้ยก็นั่นแหละก็ถ้านึกถึงอะไรก็จะมี
ครับผม
ก็ยังคงเป็นเดิมๆในสมัยเราเป็นวัยเด็กก็จะเป็นสติกเกอร์เป็นช็อกโกแลตเป็นอะไรเงี้ย
ครับผม
ถ่ายเฟซบุ๊กไปเจอช็อกโกแลต ที่เป็นนิ้วซูคุนะรู้จักไหมครับ
ครับ รู้จักไหมฮะแฟนๆรู้จักไหมครับรู้จักนี่
เป็นนิ้วในการ์ตูนเลยก็รู้สึกว่าเออน่ามีอยากลองทานดูนะ
ครับ อ่า พี่บอกบ้างครับ
อะไรครับ
วัน <laughs> วันวาเลนไทน์ครับนึกถึงอะไรเป็นพิเศษแล้วมีอะไรแบบ
นึกถึงอะไรผมว่าเป็นช่วงเทศกาลที่มันออกโทนชมพูโทนแดงๆครับ
อืม อ่า
สีแดงผมก็นึกถึงทับทิม ที่ช่วยให้ ผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใส
ไอ้ยะ อยู่เป็นที่สุดฮะ
ลดริ้วรอย
ไอ้ยะ
เพิ่มความชุ่มชื้น
ผมขอกลับบ้านได้ไหม
ครับ
ได้เราเนี่ยนึกถึงความรักไงครับคือมันเป็นวันที่แบบทำให้เราตระหนักว่าเราต้องให้ความรักแก่
ครับผม อ่าฮะ
คนใกล้ตัวด้วยแล้วถ้าเกิดมันมีมากพอก็เอาให้กับคนรอบข้างด้วยครับเป็นวันที่ทำให้เรานึกว่า
อืม
เราควรจะให้ความรักกับ มนุษย์โลกแล้วก็หรือสัตว์อื่นด้วยฮะทั่วโลกครับ
โอเคนะครับ